สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติทุกท่านนะครับ เช้าวันนี้วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกแปด วันนี้มาซ่อมแซม สวนนะครับ เนื่องจากว่าโดนน้ำป่ารอบที่สอง พัดไปเมื่อประมาณ เกือบสองสัปดาห์ที่แล้ว เอาหญ้าแฝกมาลงไว้นะครับ เอาหญ้าแฝกมาลงไว้ เดี๋ยวจะ พาไปเดินเลาะชม ความเสียหาย ของลำห้วย ที่ พัด เซาะริมตลิ่ง หายไป นู่นนะครับ หลักเขตอยู่ กลางน้ำนู่นแหละ กลางน้ำเลย ก็ นี่ครับ เดี๋ยวพาลงไปเดินดูข้างล่าง ดินหายไปเยอะเลยนะครับเนี่ย ไม่รู้กี่ เป็นกี่ร้อยรถไม่รู้เนี่ย ของแปลงข้างๆ ของแปลง ข้างๆ แม่น้ำที่ว่าแยกเป็นสองสายก็คือตรงนี้นะฮะเนี่ย นี่ โอ้น้ำใสเลย ครับ เมื่อวานเด็กมาโดดน้ำเล่นตรงนี้ ว่ามันลึก เป็นเป็นน้ำวน โอ้นี่หินมหาศาลเลยเนี่ย น้ำนี่ น้ำไหลแรงมากนะตรงเนี้ย เนี่ย ตรงนี้เป็นลานกว้างเลยนะครับเนี่ย กว้างสามสิบเมตรเลย ตรงนี้ หินเหินเต็มเลย สวยงามด้วย เนี่ยครับนี่แม่น้ำสายหนึ่งออกมาทางนี้ ดูนะพัดดินลง เซาะดินลงมาสองสามเมตรเลย นี่เป็น เนินทราย น้ำก็จะไหลอ้อมวนมา เผลอๆตรงนี้ก็จะเป็นเกาะแก่งหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ ครับเดี๋ยวเดินไปดู เดินไปดู โอ้ยน้ำ น้ำใสไหลเย็น นี่ ตรงนี้ก็ลาดลงมานี่เลย โครงการ ขุดลอกลำห้วยยี่สิบห้าล้านหายไปหมดเลย นี่ นี่ ปีหน้าก็จะซอบไปฝั่งนู้นอีกแล้วนี่ดูแล้วเนี่ย สวนมะละกอ กำลังตัดหญ้า อุ้ยหายไปเยอะเลย ครับ อิฐตัวหนอนก็ ปลิวมาเหมือนกัน โอ้ น้ำใส คิดถึงลำธารที่ อ่า อำเภออ่าวลึกเลยนะ ไปที่กระบี่ สมัยก่อนไปทำงานที่นู่น ลำธารเขาก็จะไหลทางนี้เลย ทุกปี เอ้ย ทั้งปี ไหลลงมาจาก สะโบกครณีอะไรนั่น นะครับ <coughs> นี่ฮะ ตัวนี้เป็น เนินดินเนินอะไรขึ้นมาเนี่ย เป็นแม่น้ำ ไอ้เป็นเกาะแก่ง แม่น้ำก็จะไหลออกซ้ายขวา นี่ไหลไหลเชี่ยวนะเนี่ย ไหลแรงนะเนี่ย ตรงเนี้ย ใครมากินแล้วก็ทิ้งขยะ โอ้ย นี่ลำธาร นะ ในมุมนี้สวยๆหน่อยเนี่ย สวยงามตรงนี้น้ำ นี่ครับกอไผ่ โชคดีนะที่มีกอไผ่ อิฐตัวหนอนเนี่ยปลิวมาเต็มเลย <coughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวมีภารกิจต่อนะครับ วันนี้ยังไม่จบ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมจากช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาตินะครับ